ครับ
ค่ะ
ขอ23 เซนครึ่งนะคะ
ค่ะ ขอ100 ล้านเยนใส่ลายหุ่นกันดั้มด้วยครับผม ค่ะ
มีขนาดนั้นที่ไหนกันล่ะ ขอ18 เซนนะคะ
ค่ะ โอ้กว้างจังเลย อุ้ยผมไปวิ่งแข่งได้ไหมครับมีลู่ด้วยอ่ะนั่งวิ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 ่ง
นี่ไม่ต้องก็ได้ลูกไม่ต้องเลย
ที่นี่นะไม่ใช่โรงพละนะชินสุเกะ เอาละจะเลือกลูกไหนดีนะ
ฉันเอาอันที่เบาๆดีไหมนะ
อันบามาอยู่ข้างในไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอคะ
ใช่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 
ฮะ ลูกนั้น
ไอ้ลูกนี้หัวหน้าเกลียด
คุ้นๆโห ย ลูกนี้
อุตส่าห์กำลังเล่นเป็นลูกโบลิ่งอยู่ทั้งทีอ่ะ
ลูกโบลิ่งมันมีสองรูรู้ไหม
นี่คุณพูดอะไรไม่ต้องพูดเรื่องบ้าๆรีบเลือกเร็วๆเข้า
ครับ
ทำได้แล้วสไตล์แล้วล่ะตัวเอง
โอ้เยี่ยมไปเลยนะตัว
<laughs>
เอาล่ะจะเลือกอันไหนดีนะ
นี่ยังไม่รีบเลือกลูกโบลิ่งอีกเหรอ
ครับแม่ครับ
เอาละเริ่มกันเลยนะชินสุเกะนี่คือจอแสดงผลที่เล่นได้จากตรงนี้ตัวเลขก็จะออกมา
อ๋อครับครับ
เอาละงั้นเริ่มแรกนะพ่อจะเริ่มก่อนนะดูให้ดีและจำแบบ format จำ format ไว้ไหนๆจำนี่ท่าทางนี้นี่ดู
ครับ
เย้
ยอดเลยฝีมือไม่ใช่เล่นเลยนะคะ
โอ้โห เสียใจด้วยนะ
อ้าวทำไมถึงเป็นแบบนี้
นี่ไงที่ว่าเครื่องหมายกากบาทอ่ะ
อ้าว
นี่ไง
อันนี้น่ะไม่ใช่เครื่องหมายผิดแต่หมายความว่า strike อะรู้ไหม
สไตล์เหรอ
strike ต่างหากเราถ้าทำพินที่ตั้งนั้นล้มหมดน่ะคะแนนก็จะดีที่สุดเลย
อ๋อ
อ่ะต่อไปเป็นตาของชินสุเกะแล้วอ่ะเราดูไหม
ครับ ปึ๊บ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  หนัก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 
ลูกหมูทำอะไรอยู่ลูกฮะ
ทำอะไรนะ เล่นโบลิ่งนะ
ดูให้ดีนะ เนี่ยอย่างเงี้ยน่ะเนี่ยทำแบบนี้อย่างเงี้ยนะ
อีกครั้งหนึ่งครับพ่อ
ทำอย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
อีกครั้งหนึ่งครับพ่อ
ทำอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอควรหย่อนเอวลงอีกนิดนึงน่าจะดีกว่านะ
อ๋องั้นเหรอหมายความว่าย่อ แบบนี้แหละอ่ะฮึบเนี่ยเนี่ย
ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะดี
นี่ตกลงใครเป็นคนเรียนใครเป็นคนสอนกันแน่
ฮะ
นั่นสิ
พยายามเข้านะลูก
จะร้องยังไงตอนที่โยนไปอะครับ
จะเย่หรือแย่หรือจะอะไรก็ได้ลูกร้องไปเถอะ
อ๋อต้องร้องด้วยเหรออายเขาจังเลยอ่ะ
นี่พอแล้วก็เงียบได้แล้วไม่รีบโยนแล้ว
อ๋อเหรอ ช้าเหรอโอ้ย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 หลุดหลุดติดติดนิ้วติดนิ้วติด
เอาไง
ฮะ
เฮ้ย
ว้า
เอา ทำได้แล้วสไตรค์
ทำได้สไตร์แล้ว
นี่ไม่ใช่เวลามาดีใจไม่ใช่เหรอคะคุณ
ชินสุเกะ อ้าวจะโดนกวาดกันไปไหม โอ้ย อุ้ย อีกนิดเดียวก็กวาดไปพร้อมกับพินซะแล้วสิ
เฮ้ย ทำไมชอบเป็นกีฬาที่อันตรธานอย่างเงี้ย
นี่เขาเรียกว่าอันตรายไม่ใช่เหรอลูกนอกจากนี้คนที่ทำให้อันตรายก็ตัวลูกเองอะ
งั้นเหรอครับ
ขอโทษนะครับอย่างนี้จะสร้างความรำคาญในลูกค้าคนอื่นนะครับขอเล่นอย่างธรรมดาอย่าโลดโผนมากนักเลยนะครับ
ขอโทษครับขอโทษเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ขอโทษค่ะขอโทษอย่างมากเลยค่ะ
มาแล้วจูยักษ์จูยักษ์จูยักษ์
อุ้ย
ลูกคนนี้
เกือบไปแล้วยังไม่เข็ดอีกเหรอแย่มากเลยอะฮะ
เล่นแบบนี้ไม่ได้นะลูกห้ามทะลึ่ง
อ๋อก็เขาเขียนไว้ว่าเชิญเล่นได้ตามบายอ่ะ
ไม่มีครับไม่เคยเขียน
ต่อไปก็มิสเอะแล้วนะ
ค่ะ
ทำอะไรคะแม่
ก็เอามือผึ่งลมที่ออกมาจากตรงนี้ไงล่ะลูกเห็นไหม
อ๋ออ๋อ
ชอบอันนี้เหรอจ๊ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ชินจังถ้าทำมากกว่านั้นแล้วก็รับรองโดนแน่นะลูก
อดเลย
เอาละนะ ไปเลย ยอดเลยสไตร์ <laughs> นี่เห็นไหมที่สไตร์เมื่อกี้
อุ้ย เยี่ยมยอดเลย
ก้นผู้หญิง
ยอดจริง
พ่อดูก้นสวยพ่อดู ยอดเลยพ่อดูดิพ่อเฮ้
ๆยอดมา ต่อจากนี้พ่อจะเดี๋ยวโยนให้ดูเป็นตัวอย่าง
เย่เย่ ไม่ติ้วไว้
นี่ ทั้งพ่อทั้งลูก
เอาละดูพ่อให้ดีๆนะตัวอย่างนี่ดูนะ
ครับพ่อจะดูครับ
นี่
ว้าวเก่งมากเลยพ่อสไตล์เก่งมากหมดเลยพ่อ
ไม่เท่าไรแค่นี้สบายอยู่แล้ว
แกล้งชมอีกแล้วเหรอ
อึ๊บ
โอ้โหบรรจงดีจริงๆไม่ใช่ยอดเลยนะชินสุเกะเนี่ย
ไม่หรอกครับมันฟลุกต่างหากค่ะพ่อ
แกล้งทำเป็นฟอร์มอีกแล้ว
เอาต่อไปก็ตามมิสเอะแล้วสินะ
เนาะค่ะ
เชิญตามสบายนะครับ
ฮะ เอาละดูให้ดีนะ ไปเลย อ้าว เยี่ยมเลย นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้เนี้ยลูกโค้งใช่ไหมล่ะเห็นไหม
คือลูกฮุกเนี่ยตอนเอานิ้วออกต้องเอานิ้วเกี่ยวไว้แบบนี้นะครับนะลูกมันจะ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอคะ
เนี่ย
แล้วก็ย่อเอวลงอีกนิดนึงนะครับแล้วก็แต่งหน้าให้น้อยลงอีกหน่อย
ย่อเอว เฮ้ยทำไมถึงได้ชำนาญอย่างนี้ล่ะคะ
คืออันที่จริงสมัยก่อนนะเกิดจะเป็นมือโปรอยู่แล้ว
ว้า วจริงเหรอคะ
จริงเหรอคะ
พวกนี้ไม่รู้จักเข็ดหลาบ
ไม่มีอะไรไม่ได้คิดอะไรเลย
นี่ทำไมพวกเธอถึงทำแบบนี้ฮะทำไม
เปล่าไม่มีอะไรจริงๆ
ต่อหน้าต่อตาฉันเนี่ยนะ
โอ้เปล่า
ไม่มีอะไร
อ้าวคุณครับอย่า
อย่าสอนเขานะ
อะไรวะเฮ้ยเห็นต่อหน้าต่อตายังจะมาเถียงฉันอีก
วิ่งบนเล่นด้วยครับคุณ โธ
โอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่อย่างนั้น
บ้า เลย
เอา
ที่จะแนะนำ
จับได้เชียวนะ
ปกติโบลิ่งก็หนวกหูอยู่แล้วครอบครัวนี้มาแย่กว่าเก่าอีก
เขานิดหน่อยเท่านั้นเองนะเป็นการกุศลวิทยาทาน
ตอนตะลุยโบลิ่ง
โบลิ่งเนี่ยมันเล่นมาตั้งนานแล้วอ่ะ
จริงๆด้วยค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วกี่ปีมาแล้วนะ
ลูกนี่เพิ่งจะเป็นครั้งแรกไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ใช่ครับใช่
เชิญครับเชิญครับทั้งหมดกี่คนล่ะครับเชิญได้เลยครับ
ตอนนี้3 คนครับ แต่ว่าแม่บอกว่ากำลังอยากได้คนที่สองอยู่กำลังเร่งทำใหญ่เลย
นี่ไม่ต้องสาธยายเรื่องในบ้านก็ได้ลูก
เฮ้ยเด็กฉลาด
กี่เซนติเมตรคะ
ขอ26 เซนติเมตรครับ
ค่ะ
ขอ23 เซนครึ่งนะคะ
ค่ะ ขอ100 ล้านเยนใส่ลายหุ่นกันดั้มด้วยครับผม ค่ะ
มีขนาดนั้นที่ไหนกันล่ะ ขอ18 เซนนะคะ
ค่ะ โอ้ กว้างจังเลย อุ้ยผมไปวิ่งแข่งได้ไหมครับมีลู่ด้วยอ่ะน่านะวิ่ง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 
นี่ไม่ต้องก็ได้ลูกไม่ต้องเลย
ที่นี่นะไม่ใช่โรงพลานะชินสุเกะ เอาละจะเลือกลูกไหนดีนะ
ฉันเอาอันที่เบาๆดีไหมนะ
อันเบามาอยู่ข้างในไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอคะ
เออใช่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 
ฮะ ลูกนั้น
ไอ้ลูกนี้โหน่าเกลียด
คุ้นๆโห ย ลูกนี้
อุตส่าห์กำลังเล่นเป็นลูกโบลิ่งอยู่ทั้งทีอ่ะ
ลูกโบลิ่งมันมี2รูรู้ไหม
นี่คุณพูดอะไรไม่ต้องพูดเรื่องบ้าๆรีบเลือกเร็วๆเข้า
ครับ
ทำได้แล้วสไตล์แล้วล่ะตัวเอง
โอ้เยี่ยมไปเลยนะตัว
<laughs>
เอาล่ะจะเลือกอันไหนดีนะ
นี่ยังไม่รีบเลือกลูกโบลิ่งอีกเหรอ
ครับแม่ครับ
เอาละเริ่มกันเลยนะชินสุเกะนี่คือจอแสดงผลที่เล่นได้จากตรงนี้ตัวเลขก็จะออกมา
อ๋อครับครับ
เอาละงั้นเริ่มแรกนะพ่อจะเริ่มก่อนนะดูให้ดีและจำแบบ format จำ format ไว้ไหนๆจำนี่ท่าทางนี้นี่ดู
ครับ
เย
เอ้ย่ ยอดเลยฝีมือไม่ใช่เล่นเลยนะคะ
โอ้โห เสียใจด้วยนะ
อ้าวทำไมถึงเป็นแบบนี้
นี่ไงที่ว่าเครื่องหมายกากบาทอะ
อ้าว
นี่ไง
อันนี้น่ะไม่ใช่เครื่องหมายผิดแต่หมายความว่า strike อะรู้ไหม
สไตล์เหรอ
strike ต่างหากเราถ้าทำพินที่ตั้งนั้นล้มหมดน่ะคะแนนก็จะดีที่สุดเลย
อ๋อ
อ่ะต่อไปเป็นตาของชินสุเกะแล้วอ่ะเราดูไหม
ครับ ปึ๊บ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  หนัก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 
ลูกหมูทำอะไรอยู่ลูกฮะ
ทำอะไรนะ เล่นโบลิ่งนะ
ดูให้ดีนะ เนี่ยอย่างเงี้ยน่ะเนี่ยทำแบบนี้อย่างเงี้ยนะ
อีกครั้งหนึ่งครับพ่อ
ทำอย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ฮะอีกครั้งหนึ่งครับพ่อ
ทำอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอควรหย่อนเอวลงอีกนิดนึงน่าจะดีกว่านะ
อ๋องั้น หมายความว่าย่อ แบบนี้แหละอ่ะฮึบเนี่ยนะ
ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะดี
นี่ตกลงใครเป็นคนเรียนใครเป็นคนสอนกันแน่
ฮะ
นั่นสิ
พยายามเข้านะลูก
จะร้องยังไงตอนที่โยนไปอะครับ
จะเย่หรือแย่หรือจะอะไรก็ได้ลูกร้องไปเถอะ
อ๋อต้องร้องด้วยเหรออายเขาจังเลยอ่ะ
นี่พอแล้วก็เงียบได้แล้วไม่รีบโยนแล้ว
อ๋อเหรอ ช้าเหรอโอ้ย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 หลุดหลุดติดติดนิ้วติดนิ้วติด
เอาไง
ฮะ
เฮ้ย
ว้า
เอา ทำได้แล้วสไตรค์
ทำได้ไตรแล้ว
นี่ไม่ใช่เวลามาดีใจไม่ใช่เหรอคะคุณ
ชิโนสุเกะ อ้าวจะโดนกวาดกันไหมแม่ อุ้ย อีกนิดเดียวคือกวาดไปพร้อมกับพินซะแล้วสิ
ทำไมช่างเป็นกีฬาที่อันตรธานอย่างเงี้ย
นี่เขาเรียกว่าอันตรายไม่ใช่เหรอลูกนอกจากนี้คนที่ทำให้อันตรายก็ตัวลูกเองอะ
งั้นเหรอครับ
ขอโทษนะครับอย่างนี้จะสร้างความรำคาญในลูกค้าคนอื่นนะครับขอเล่นอย่างธรรมดาอย่าโลดโผนมากนักเลยนะครับ
ขอโทษครับขอโทษเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ขอโทษค่ะขอโทษอย่างมากเลยค่ะ
มาแล้วจูยักษ์จูยักษ์จูยักษ์
อุ้ย
ลูกคนนี้
เกือบไปแล้วยังไม่เข็ดอีกเหรอแย่มากเลยอ่ะฮะ
เล่นแบบนี้ไม่ได้นะลูกห้ามทะลึ่ง
อ๋อก็เขาเขียนไว้ว่าเชิญเล่นได้ตามบายอ่ะ
ไม่มีครับไม่เคยเขียน
ต่อไปก็มิสเอะแล้วนะ
ค่ะ
ทำอะไรคะแม่
ก็เอามือผึ่งลมที่ออกมาจากตรงนี้ไงล่ะลูกเห็นไหม
อ๋ออ๋อ
ชอบอันนี้เหรอจ๊ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ
ชินจังถ้าทำมากกว่านั้นเราก็รับรองโดนแน่นะลูก
อดเลย
เอาละนะ ไปเลย อ้ายยอดเลยสไตร์ <laughs> นี่เห็นไหมที่สไตร์เมื่อกี้
อุ้ย เยี่ยมยอดเลย
ก้นผู้หญิง
ยอดจริงๆ
พ่อดูก้นสวยพ่อดู ยอดเลยพ่อดูดิพ่อเฮ้
ยอดมา ต่อจากนี้พ่อจะเดี๋ยวโยนให้ดูเป็นตัวอย่าง
เย่เย่ ปิ้วปิ้ววัด
นี่ ทั้งพ่อทั้งลูก
เอาละดูพ่อให้ดีๆนะตัวอย่างนี่ดูนะ
ครับพ่อจะดูครับ
นี่
ว้าวเก่งมากเลยพ่อสไตร์เก่งมากหมดเลยพ่อ
ไม่เท่าไรแค่นี้สบายอยู่แล้ว
แกล้งชมอีกแล้วเหรอ
อึ๊บ
โอ้โหบรรจงดีจริงๆไม่ใช่ยอดเลยนะชินสุเกะเนี่ย
ไม่หรอกครับมันฟลุกต่างหากค่ะพ่อ
แกล้งทำเป็นฟอร์มอีกแล้ว
เอาต่อไปก็ตามมิสเอะแล้วสินะ
นะค่ะ
เชิญตามสบายนะครับ
ฮะ เอาละดูให้ดีนะ ไปเลย อ้าว เยี่ยมเลย นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้เนี้ยลูกโค้งใช่ไหมล่ะเห็นไหม